สวัสดีครับนิสิตเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนกันเรื่องของระบบการพิมพ์นะครับหรือว่าการพิมพ์นะครับที่เราต้องอ่าเรียนรู้เพราะว่าการพิมพ์ในปัจจุบันมันอาจจะลดลงนะครับแต่สื่อการสอนประเภทสื่อสิ่งพิมพ์ก็ยังมีให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ ปึ๊บอ่าเดี๋ยวก่อนเริ่มนะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูเครื่องพิมพ์นะครับของกูเทนเบิร์กนะสมัยก่อนเลยตั้งแต่อดีตนะครับเครื่องพิมพ์มันมีลักษณะเป็นแบบไหน นะครับ นี่เครื่องพิมพ์ในสมัยอดีตนะครับกูเทนเบิร์กทันไหมครับ อืม เนาะเครื่องพิมพ์ เหมือนตลับหมึกที่เราปั๊ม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 พิมพ์ใช่ไหมครับนี่เหมือนกัน นะครับน้ำหมึก นี่คือแผ่นพิมพ์นะครับหรือว่าแม่พิมพ์ นะครับอืม นี่ครับเดี๋ยวพอดูออกมาเสร็จปุ๊บ อืม นะครับเครื่องพิมพ์ในอดีต นี่นะครับวันนี้ก็เป็นเครื่องพิมพ์ในอดีตเนาะที่เอามาให้นิสิตได้เห็นภาพนะครับว่าตั้งแต่อดีตนะครับเริ่มต้นของการพิมพ์ มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรยังไงบ้างนะครับอ่ะโอเค อันนี้ offset เนาะพิมพ์แบบ offset นะครับ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับ อันนี้ก็ใส่เหมือนแม่พิมพ์เหมือนกัน นะครับ นะครับ นี่พิมพ์แบบ offset เครื่องพิมพ์ นะครับ ก็มีแม่พิมพ์เนาะมีแม่พิมพ์แล้วก็เอาเครื่องพิมพ์ นะครับ แบบนี้ก็ ทันสมัยขึ้นมานิดนึงเนาะจากเครื่องแรกของกูเทนเบิร์ก เหล่านี้ก็คือเครื่องพิมพ์อดีตเนาะแล้วก็มีเป็นพิมพ์เข้ามานะเครื่องพิมพ์ต่างๆนะครับนะ ปัจจุบันใช่ไหมครับเครื่องปริ้น inkjet ปริ้นไวนิลนะครับเครื่องพิมพ์ประเภทต่างๆพิมพ์วัสดุทีนี้เรามาพูดถึงสื่อสิ่งพิมพ์นะครับสื่อสิ่งพิมพ์นิสิตคิดว่าคืออะไรครับผมสื่อสิ่งพิมพ์ มันเป็นแบบไหนสื่อสิ่งพิมพ์ความหมายของสื่อสิ่งพิมพ์ลักษณะของสื่อสิ่งพิมพ์มันเป็นแบบไหนมันเป็นสิ่งที่พิมพ์ขึ้นไม่ว่าจะเป็น แผ่นกระดาษหรือวัสดุใดๆก็ตามด้วยวิธีการต่างๆนะครับเกิดเป็นชิ้นงานที่เหมือนกับต้นฉบับนะเรามีต้นฉบับหนึ่งต้นฉบับเราไปพิมพ์ให้มันเหมือนกัน copy เนาะพิมพ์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 ให้มันเหมือนกันนะครับนี่คือสื่อสิ่งพิมพ์นะครับเป็นสิ่งที่พิมพ์ขึ้นไม่ว่าจะเป็นแผ่นกระดาษหรือว่าวัสดุใดๆก็ตาม ด้วยวิธีการต่างๆนะครับดังนั้นวิธีการพิมพ์จะมีหลากหลายรูปแบบมากนะครับเพื่อให้เกิดชิ้นงานที่เหมือนกับต้นฉบับ อ่าอันนี้คือสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ ประเภทของสื่อสิ่งพิมพ์ครับมีอะไรบ้างประเภทของสื่อสิ่งพิมพ์เรามาดูกันหนึ่งหนังสือพิมพ์ อันนี้เราเคยเห็นกันอยู่แล้วเราเคยอ่านมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับแต่ปัจจุบันก็อาจจะมีลดน้อยลงเนาะเป็นอออนไลน์บ้างสอง magazine นิตยสารต่างๆทันไหมครับนิตยสารต่างๆ A Day ทันไหมอืมนะครับ เนาะนิตยสารต่างๆ Time นะครับ หนังสือกพอทันไหมครับสปช ทันไหมครับสลนทันไหม ได้ทันเรียนไหม นะครับหนังสือต่างๆเนาะสื่อสิ่งพิมพ์นะครับอันนี้ให้เป็นดูตัวอย่างเนาะ โบชัวหรือว่าแผ่นพับ เดี๋ยวนี้ก็ยังมีใช่ไหมครับโบชัวแผ่นพับนะครับจดหมายข่าวอันนี้แต่ละโรงเรียนเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าเขาทำเป็นออนไลน์มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานโรงเรียนมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับทำเป็นจดหมายข่าวที่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ส่งใน ไลน์ ส่งใน Facebook ส่งในโซเชียลมีเดียเพื่อประชาสัมพันธ์นะครับ โปสเตอร์ เนาะโปสเตอร์ นะครับกอไก่ถึงฮอนโฮวิธีการล้างมือวันสำคัญเมื่อก่อนตอนเรียนใช่ไหมครับหน้ากระดานจะมีสองฝั่งอ่าให้จัดบอร์ดจะมีโปสเตอร์ติดอยู่ นะครับ แพ็กเกจบรรจุภัณฑ์ต่างๆอันนี้ก็เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ความสำคัญของสื่อสิ่งพิมพ์นะครับมีอะไรบ้าง นิสิตคิดว่าสื่อสิ่งพิมพ์นิสิตคิดว่าสื่อสิ่งพิมพ์มีความสำคัญอย่างไร อืมนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับและประโยชน์ของมัน นะประโยชน์ทางการศึกษาของสื่อสิ่งพิมพ์มีอะไรบ้าง หนึ่งเพื่อประกาศ เนาะประกาศส่งสารใช่ครับสองเพื่อการสื่อสารสามเพื่ออะไร motivation แรงจูงใจนะครับสี่ reference เพื่อการอ้างอิงเนาะอันนี้คือประโยชน์นะคุณลักษณะของสื่อสิ่งพิมพ์ นะเรามาดูต่อสื่อสิ่งพิมพ์หนึ่งรูปแรกคืออะไรครับสามารถทำให้เกิดการเรียนรู้ทำให้เกิดการเรียนรู้การศึกษาหาความรู้ทำให้เกิดการเรียนรู้เสร็จปุ๊บสามารถเรียนรู้ได้ทุกเวลา หนังสือปุ๊บเราอยากอ่านเมื่อไหร่แล้วก็เอาหนังสือพลิกขึ้นมาอ่านได้แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแท็บเล็ตนะครับสมาร์ทโฟนถ้าแบตหมดก็อ่านไม่ได้ต่อมาก็เข้าถึงกลุ่มคนทุกกลุ่มอืมใช่ไหมครับคนในหมู่มากนะเราส่งสารเข้าไปสมัยก่อนจะเป็นแผ่นพับใบปลิวโบชัวใช่ไหมครับสามารถสื่อสารสามารถสื่อสารกับคนกลุ่มมากได้ เป็นสื่อที่มีความปลอดภัยจริงไหมครับปลอดภัยไหมสื่อสิ่งพิมพ์นะครับต่อมานะครับ เป็นสื่อที่มีราคามูลค่านะพอเขียนหนังสือเสร็จปุ๊บเอาหนังสือไปขายได้ ต่อมาเป็นสื่อที่มีการันตีเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถือ นะครับสมมติว่านิสิตหาข้อมูลทำรายงานถ้าหาจากหนังสือกับหาจากเว็บไซต์นิสิตคิดว่าแหล่งไหนที่น่าเชื่อถือกว่ากันใช่ไหมครับก็ต้องเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ต่อมาเป็นสื่อที่มีความปลอดภัยจริงไหมปลอดภัยรักษาเก็บไว้ได้นานใช่ไหมครับใบลานสมัยก่อนใช่ไหมครับเขียนในใบลานเนาะเป็นมรดกนะครับเก็บไว้ได้นาน เป็นสื่อที่สามารถรับกลิ่นได้ให้อารมณ์ใช่ไหมครับบางทีกระดาษที่เราพิมพ์จะมีหลายกลิ่นนะ สามารถสัมผัสได้กระดาษเนื้อกระดาษเนื้อวัสดุที่พิมพ์สามารถสัมผัสได้ให้ความรู้สึกนะครับสุดท้ายก็เป็นสื่อที่สร้างจินตนาการให้กับเราเช่นหนังสือนวนิยายนิยายเรื่องต่างๆเราอ่านเสร็จปุ๊บคนนู้นจะจินตนาการอีกแบบหนึ่งคนนี้จะจินตนาการอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับมันเสริมสร้างจินตนาการของเราเนาะอันนี้ก็คือประโยชน์ของสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ